มีสง่า <laughs> ตื่นตอนเช้า มาดูสวนผัก แสนดีครับ แสนดีครับ อันนี้เขาก็มาสำรวจสวนผักนะครับ โอ้ว้าว มีสง่า กำลังจะออกหนีเที่ยวนะ ปีนกำแพงละ ปีนกำแพงละ พี่แสนดีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่แสนดีกำลังจะตามไป กำลังหาทางอยู่ค่ะว่าจะไปทางไหนดี แสนดีครับ แสนดี แสนดี นางก็จะชิลๆ สบายๆนะคะ ไปละ เริ่มไปละ กึบกึบกึบ มีสง่าไปเรียบร้อย เหลือแต่แสนดี ยืนงงอยู่ในดงมะเขือ ฮะ ยืนงงอยู่ในดงมะเขือ ทำอะไร ทำอะไร แสนดี งงงงงงง ทำอะไรเนี่ย แสนดี กำลังหาผักกินแน่ แสนดี ใครมา ไปแล้วครับ ผมกำลังยืนงงในดงมะเขือ ฮะ ไปแล้ว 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 แสนดี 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 ไปละ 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 เข้าบ้านค่ะ จบ